พื้นที่ควบคุมเส้นทางและป้องกันการเพิ่มเติมกำลังและอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายตรงข้าม
นี่ฮะทั้งนี้
ระบุว่าการปฏิบัติการยังคงดำเนินอยู่นะคะภายใต้การอำนวยการและควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ทั้งนี้ กองทัพภาคที่ 2บอกปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ หมายถึงในขณะนี้ เรียกว่าสมรภูมิตาควายเนิน350เนิน325ปฏิบัติการในพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ โดยที่นักข่าวของเรา ซึ่งอยู่ที่สุรินทร์ ท่านผู้ชม รายงานเข้ามานะครับว่าจริงๆเมื่อวานเนี่ยประทะกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย ระดมยิงกันอย่างหนัก กระทั่ง 8:30 น.ตลอดแนวชายแดนตั้งแต่ช่องระยีอำเภอกาบเชิง ไปถึงช่องกลางอำเภอพนมดงรัก เสียงปืนเงียบไปช่วงเที่ยง แล้วมาเปิดศึกอีกรอบตอนบ่ายสาม ฐานกัมพูชาระดมยิงจรวดBM-21เข้ามาที่ฝั่งไทยหลายชุดด้วยกัน บริเวณ
ปราสาทตาควายและเนิน350ค่ะ
คือเขาก็พยายามจะเอาคืนนั่นแหละพูดง่ายๆ
ทหารไทยก็ได้ยิงตอบโต้กลับไปอย่างทันท่วงที
เสียงประทะดังถี่ระยะหนึ่งก่อนจะมีการลดระดับการยิงลงมาเป็นป่าปลาย กระทั่ง 5 โมงเย็น
ทั้งสองฝ่ายเริ่มมีการยิงตอบโต้กันหนักขึ้นอีกรอบนึงค่ะนักข่าวของเราเนี่ยคือบอกต้องวิ่งเข้าไปในบังเกอร์หลบภัยนะคะ เนี่ยค่ะ และในขณะเดียวกันฝั่งไทย